โอเคครับผมวันนี้กลับมาเจอกันอีกแล้วครับ เพิ่งเข้ามาใหม่อีกแล้วครับผมสภาพมือหนึ่งบอกเลยว่าสวย อ่าสวยมากครับผมกดก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับดิ่งครับเผื่อผมลงคลิปใหม่จะได้เห็นเป็นคนแรกนะครับผม วันนี้เป็นค่ายของ Kawasaki นะครับผม Kawasaki Z สี่ร้อย SE ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ด้วยโอ้โหได้ของใหม่ด้วยนะครับผมอ่าของแต่งก็พอมีนะครับผมของแต่งก็พอมีนะครับมาเรามาดูรอบคันกันดีกว่าครับผมดูข้างหน้าก่อนเลยครับผมเฮ้จานวงจางเบ็ดเหลือนะครับผมอ่าเดี๋ยวผ้าเบรกเต็มครับผมอ่า บางคนหน้าแต่งมานะครับผม Kevlar ด้วย ยางเหลือๆนะครับยางหน้าเหลือๆอ่าโช้คสวยๆเลยครับอ่ะดูโช้คสวยๆนะมีการหม้อน้ำแต่งมาด้วยนะครับผมอ่าสวยๆสีแดงนะครับผมคันนี้เป็นสีแดงดำนะครับสวยๆเลยครับผมอ่า Z สี่ร้อย SE ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ดูขอท่อยังใสอยู่เลยครับผมเนี่ยอ่ะดูอ่าดูหมึกนี่ยังเหลืออยู่นะครับอ่ะหมึกยังมีนะหมึกยังมีอยู่เลยอ่าเหมือนอ่าไม่ได้โดนน้ำเลยนะผมว่านะรถสวยมากครับผมเจ้าของคนเดิมรักษาดีมาก ขับไปอ่า ตอนนี้ปี หกเจ็ดเนาะหกเจ็ดก็ผ่านมาประมาณปีกว่าๆสองปีเนาะ รถสวยมาก สภาพบอกเลยว่ามือหนึ่งเอกสารครบพรบภาษี Book Service ครบกุญแจสองดอกครบเลยนะครับผม ท่อเดิมนะครับท่อเดิม อ่าท่อเดิมสวยๆเลยครับผมเครื่องสวยๆนะครับไม่มีตำหนิบอกเลยว่าไม่มีตำหนินะครับผมสวยๆเลยถังอ่าแต่งครอบมาด้วยครับผมครอบคาร์บอนมาด้วยนะครับสวยๆเลย ดู ยางหลังเหลือๆนะครับผมท้ายเดิมจากโรงงานยางหลังเหลือๆดู โหสวยมากครับผมดูผ้าเบรกนะผ้าเบรกเต็ม จานเบรกหรือเหมือนไม่ได้ใช้เลยอ่ะอ่าดู รถไมล์แค่ สองพัน โลนะครับผมไมล์แค่ สองพัน โลนะครับอ่ะดูสวยๆโซ่สเตอร์โซ่เดิมจากโรงงานสเตอร์เดิมจากโรงงานสวยๆอ่าดู อ่าภาษียังหกเจ็ดนะครับผมสวยๆเลยนี่อ่าดูข้างหลังสวยๆนะครับผมไม่มีตำหนินะครับไม่มีตำหนิสวยๆเลยอ่ากันล้มสวยๆอ่ะแต่งอ่าการเบรกการคลัตช์แต่งมาด้วยนะครับผมสองข้างเลยสวยๆนะครับ รถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมลูกค้าคนไหนสนใจทักแชทได้เลยนะครับผมคันนี้มีดาวนะครับผมคันนี้ดาวอยู่แค่ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาทนะครับผม หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาทผ่อน อ่าสามปีนะครับผม สามพันเก้าร้อย นะครับผม สามพันเก้าร้อย เนาะไม่ถึง สี่พัน เนาะอ่าผ่อนสามปีประมาณ สามพันเก้าร้อย ไม่ถึง สี่พัน ครับผมผ่อนสี่ปี สามพันหนึ่ง สามพันหนึ่งร้อย กว่านะครับผม สามพันหนึ่งร้อย กว่านะอ่าผ่อนห้าปีเหลือ สองพันเจ็ดร้อย โอ้โห ได้สี่ร้อยไปขับผ่อนเดือนละ สองพันเจ็ดร้อย ไม่ถึง สามพัน ด้วยคุ้มคันนี้บอกเลยว่าคุ้มใครได้ไปนี่คุ้มเหมือนได้รถมือหนึ่งเลยครับคันนี้นะเหมือนได้รถมือหนึ่งนะสวยๆแบบนี้เลยครับผมอ่า Kawasaki Z สี่ร้อย SE ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมสวยๆเลย เดิมๆด้วยจากโรงงานด้วยนะเดิมๆทุกอย่างเลยครับผมมีแต่งมาแค่นิดหน่อยนะครับแต่งบังโคลนหน้าแต่งบังโคลนหน้า Kevlar นะครับผมโช้คสวยๆนะครับไม่โล่ไม่ซึมนะครับผม น้ำมันบงน้ำมันเบรกอะไรครบหมดนะครับก่อนส่งทุกคันนะครับผมเช็คหมดทุกอย่างนะครับทางร้านมีรับประกันด้วยครับไม่ต้องกลัวสวยๆแบบนี้เลยนะครับผม คนที่ซื้อจากทางร้านนะครับผมอยากจะจัดไฟแนนซ์ ใช้เอกสารนะครับมีสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนและก็สลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดเดือนเดียวออกคนเดียวไม่ต้องมีคนค้ำนะครับประวัติดีออกได้เลยครับผมสวยๆแบบนี้เลยนะ ใช้เงินดาวแค่ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาทโหได้สี่ร้อยไปขับนะครับผมสวยๆนะครับลูกค้าคนไหนสนใจก็รีบทักแชทได้เลยครับผมหรือแอดไลน์ใต้คลิปได้เลยนะครับรายละเอียดเดี๋ยวผมทิ้งไว้ใต้คลิปนะครับผม ย้ำอีกครั้งนะครับผมคนที่อยากดาวนะครับเอกสารในการจัดไฟแนนซ์มีสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาบัตรประชาชนและก็สลิปเงินเดือนเดือนล่าสุดเดือนเดียวออกคนเดียวไม่ต้องมีคนค้ำประวัติดีออกได้เลยออกจากร้านไบค์ในช็อปไม่ต้องกลัวนะครับผมมีรับประกันสองเดือนหรือ หนึ่งพัน กิโลนะครับถ้ามีปัญหาทางร้านรับประกันหมดทุกอย่างนะครับผม อุ่นใจไม่ต้องกลัวครับผมออกจากร้านไบค์ในช็อปนะมีรับประกันไม่พอก่อนส่งทุกคันนะครับผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสังเคราะห์แท้ให้พร้อมไส้กรองทุกคันเช็คน้ำมันมงน้ำมันเบรกเช็คแบตทุกอย่างอ่าไม่ต้องกลัวนะครับผมกรุงเทพและปริมณฑลผมจัดไฟแนนซ์ให้ฟรีนะครับผมจัดไฟแนนซ์ให้ฟรีฟรีค่าขนส่งฟรีค่าประกันรถหายฟรีทุกอย่างครับผมใช้แค่เงินดาวน์อย่างเดียวนะครับอ่าสวยๆแบบนี้เลยครับผมไม่ต้องกลัวถ้าเข้ามาสอบถามก่อนได้ครับไม่ซื้อไม่ว่านะครับผมชอบสีไหนเข้ามาทักเข้ามาครับผมมีสีแดงดำอ่ามีสีเหลืองดำอ่าแล้วก็อ่าสีฟ้า อ่าดำนะครับผมแล้วก็สีแดงสีส้ม มีให้เลือกหลายสีนะครับอ่าถ้าเข้ามาก่อนได้ไม่ซื้อไม่ว่ากันนะครับผมฝากไว้อีกคันหนึ่งนะครับผมร้านไว้ในช็อปนะครับผมคันนี้ดาวอยู่แค่ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาทแล้วก็ผ่อนนะครับผมสามปีสี่ สามพัน อ่าต้นๆหรือ สามพันหนึ่ง นะครับผมผ่อนห้าปี สองพันเจ็ดร้อย อ่าไม่ถึง สามพัน ด้วยครับผ่อนสบายๆแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกเลยครับผมอ่าทางร้านมีไฟแนนซ์ไปจัดให้ถึงที่ไม่ต้องกลัวเตรียมเอกสารเขาแค่ไม่ติดบูโรแบ็กลิสต์ออกได้เลยครับผมเงินเดือนอ่าหนึ่งหมื่นขึ้นไปก็ออกได้ครับอ่าหนึ่งหมื่นขึ้นไปก็ออกได้ครับผม เพราะมันผ่อนถูกอยู่แล้วครับผมอ่ะฝากไว้อีกคันหนึ่งนะครับตอนนี้เข้ามาใหม่เยอะมากครับผมเข้ามาใหม่เยอะมากไม่ว่าจะเป็นอ่า ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์นะครับ F แล้วก็ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ มีเยอะนะครับผมถ้าเข้ามาสอบถามก่อนได้อยากได้รุ่นไหนนะครับผม แซด สี่ร้อย มีเยอะมากตอนนี้นะ แซด สี่ร้อย มีเยอะมากเกือบทุกสีเพราะว่านะเกือบทุกสีเพราะสีเขียวมันเพิ่งออกไปเนาะ แซด สี่ร้อย เนาะอ่าเหลือสีเหลืองสีแดงดำแล้วก็สีน้ำเงินอ่าสีเหลืองเทานะครับผมสีเหลืองเทาแล้วก็มีสีแดงดำนี่คันหนึ่งคันนี้ปี สองพันยี่สิบเอ็ด จดใหม่ด้วยนะครับผมสวยๆอ่าไม่ใช่จดจดจดใหม่ปีใหม่ด้วยนะครับอ่าไปมาดูเลขไมล์กันหน่อยครับผมนี่ อ่าเลขไมล์ สองพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กิโลโห อ่ามาฟังเสียงท่อนะครับผมว่าผมบอกทุกคลิปนะครับ ฟังเสียงท่อมันอาจจะอ่าไม่เหมือนตอนที่อยู่โล่งๆเนาะเพราะผมอยู่ในห้องเนาะอ่ามาฟังเสียงหน่อยครับผม โอ้โหเครื่องนิ่มเครื่องดีมากครับผมอ่าเครื่องดีมากนี่สวยๆเลยนะ โอ้ไฟหน้า แอล อี ดี สวยๆ ดู อ่า สุดยอดครับผม เครื่องดีมาก เย้ โอเค โอเคนะครับผมฝากไว้อีกคันหนึ่งนะครับอ่าคันนี้เป็น Kawasaki Z สี่ร้อย SE ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ดาวแค่ หนึ่งหมื่นสี่พันสองร้อย บาท จบเลยนะครับผมอ่าค่าจัดไฟแนนซ์ทางร้านออกให้ ค่า service ทุกอย่างทางร้านออกให้ค่าประกันรถหายทางร้านออกให้ค่าขนส่งส่งให้ฟรีอีกคุ้มขนาดนี้ไม่มีที่ไหนแล้วครับผมได้รถมือหนึ่งไปขับเอกสารครบพรบภาษีครบ book service ครบกุญแจสองดอกครบอ่ะคันนี้จัดไปคุ้มๆเลยครับผมไม่ต้องกลัวนะอ่ายางเหลือๆนะครับผมนี่ ใช้ได้ยาวๆประมาณ หมื่นห้าพัน ถึง สองหมื่น ได้อยู่นะครับครับอ่าโอเคนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับไม่เข้าใจตรงไหนหรือสงสัยตรงไหนสนใจก็ทักแชทได้เลยหรือ add ไลน์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมขอบคุณที่รับชมด้วยครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับกดกระดิ่งไว้ด้วยครับเผื่อผมลงคลิปใหม่จะได้เห็นเป็นคนแรกเลยนะครับผมขอบคุณที่รับชมทุกคนอ่าที่แสดงความคิดเห็นทุกคนนะครับผมอ่ายังไงก็ผมจะได้เอาไปปรับปรุงนะครับไม่ถูกต้องตรงไหนก็ขออภัยด้วยครับผมขอบคุณครับขอบคุณที่รับชมนะครับ